อ๋อสวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับช่องโคกอีเจิงเยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับบอกวิธีการดูนะครับ องศานะครับ ในการ จุดระเบิดนะครับของหัวฉีดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเบอร์เก้า เก้าสี่เจ็ดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี แอล แอล เอ นะครับส่วนองศาจุดระเบิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสององศานะครับ เบอร์เก้าสี่เจ็ดนะครับเนี่ย องศานะครับจะดูตรงนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ก็เลือกใช้นะครับให้ ตรงตาม นะครับรถนะครับตรงตามสเปคที่เราต้องการนะครับ อ่าอันนี้ก็ องศานะครับในการจุดระเบิดหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูนะครับของปลายหัวฉีดนะครับ ใครที่เปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่ก็ต้องดูองศาด้วยนะครับว่าองศาในการจุดระเบิดนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็มาบอกนะครับว่าวิธีการดูนะครับองศาจุดระเบิดนะครับดูตรงไหนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ